สวัสดีครับพี่น้อง ครับหลังจากที่คลุมผ้าแล้ว เราก็มาเจาะนะครับเนาะ เจาะเป็นปล่องปลานะครับ ปล่องปลาเฮ็ดเอาเองนะครับเนาะ กับแนวเจาะของเราก็เป็นปล่องปลาเอาเหล็กใส่นะครับ เหล็กใส่แล้วก็มีแนววัดระยะนำครับ ครับหลังจากที่เจาะแล้วเราก็มาปลูกนะครับเนาะ นี่ครับ เอาไม้สักไปก่อนนะครับเนาะ สักเป็นรูไปก่อน สักเป็นรูหม้อง หม้องเจาะนะครับ ผู้ปลูกก็ปลูกไปนำก้นนะครับเนาะ นี่ครับ พอดีตรงกลางเราก็แล่นเป็นสายน้ำนะครับ เป็นสายน้ำพุ่งนะครับเนาะ เพื่อมันแห้งมันหยัง เราก็ได้เปิดใช้นะครับ แต่ตอนนี้เราบ่ทันได้เปิดใช้เนาะครับเนาะ เพราะว่าคูมันยังเปียกอยู่นะครับ เพราะว่าตอนเราคลุมผ้าคูมันเปียกนะครับ ฝนตกรำเนาะ บัดนี้เราก็มาคลุมผ้านะครับ นี่ครับ เราก็เจาะเป็นรูจั่งซี้นะครับเนาะ ผู้ปลูกก็ปลูกง่ายนะครับเนาะ นี่ครับ ครับตัวนี้เป็นแปลงสองของเรานะครับนี่ เป็นพริกนะครับ แปลงสอง แล่นท่อแล่นน้ำเรียบร้อยนะครับเนาะ หลังจากปลูก ปลูกได้ประมาณห้าหกมื้อนะครับเนาะ จั่งค่อยมาแล่นน้ำนะครับ พอดีว่าแปลงนี้ ตัวปลูกก่อนนี่เอา เอาไม้ทุ้งเอาเลยนะครับเนาะ เอาไม้เจาะเอานะครับเนาะนี่ นี่ครับรูมัน เอาไม้เจาะเอา พอดีมันเป็นเอาไม้จ่อนี่มันเป็นรูน้อยนะครับเนาะ หลังจากปลูกแล้วนี่ครับมาเบิ่งพี่น้อง มันเป็นอาการ อาการแนวนี้นะครับเนาะ พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ อย่าลุกขึ้นมาให้เบิ่งเนาะ นี่พี่น้อง ต้นมันหั่นนะครับเนาะมันหั่น เนื่องจากมันร้อนมันร้อนผ้ายางนะครับนี่ อาการของมัน แต่ว่าต้นมันสิบ่ทันเป็นหยังนะครับ นี่ครับต้นมันยังดีอยู่ แต่ว่า มันหั่นไปแล้วนะครับเนาะนี่ เอาไว้ก็ตายนะครับเนาะเป็นต้นใหญ่มาแล้ว ลางลางเทื่อมันหั่นจะบ่หุ้มนะครับเนาะหั่นครึ่งหนึ่งเป็นต้นใหญ่มาแล้ว ตอนมันเป็นหมากเป็นหน่วยก็มาเหี่ยวตายนะครับเนาะ คันบ่เหี่ยวตายก็คือล้มนะครับ นี่ครับ แปลงนี้ ปลูกอ่ารุ่นแปลง แปลงแรกอยู่ประมาณอาทิตย์กว่าๆหรือสองอาทิตย์นะครับเนาะ แปลงนี้บ่ทันบ่ทันขึ้นปานใดนะครับเนาะ กำลังรู้สึกว่าติดนะครับนี่ แต่แปลงนี้อยู่ประมาณ บ่ถึงหมื่นนะครับนะแปลงนี้ เนื้อที่ประมาณ อ่าไร่กว่าๆนะครับ นี่ครับ พอดี ปลูกบ่แล้วนะครับเนาะนี่ครับตัวปลูกบ่แล้วสองคลองครับ ตัวนี้คลองแรกนะครับคลองยาวเลยครับ ยาวลงไปฮอดสุดพอดีคลองที่สองก็ขึ้นมาฮอดฮอดครึ่งนะครับเนาะ นี่ครับคลองที่สองฮอดนี้ฮอดครึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับเนาะ พอดีฝนตกมาเมื่อคืนนะครับเนาะฝนตกมา ก็เฮ็ดให้ บ่ได้เปิดน้ำไปนะครับเนาะ ก็มันยังซุ่มอยู่ครับ เพราะว่า เราเจาะรูนะครับเนาะเจาะรูแล้วน้ำมันก็ลงไปนำ นำรูครับเนาะ เฮ็ดให้มัน มีความซุ่มความหยังเราก็บ่ได้เปิดนะครับเนาะพอดีฝนก็จะมาอีกรอบแล้วครับพี่น้อง บ่รู้ว่าทางพี่น้องตกบ่นะครับเมื่อคืนนี้ พอดีหญ้าในคลองก็แห้งคือกันนะครับเนาะแห้ง แห้งส่ำกันกับอ่าแปลงแรกของเรานะครับ เพราะว่าเรา บ่ทันได้ฉีดยาทำการฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะครับ นี่ครับ แปลงนี้รู้สึกว่าตายหลายนะครับ แปลงนี้ ตายหลายกว่าแปลงแรกนะครับ เพราะว่าแปลงแปลงนี้ปลูกแล้วก็แดดพอดีนะครับเนาะ พอดีแดดมาใส่ แดดมาใส่พอดีเราบ่ได้เจาะนะครับ เป็นเอาเอานิ้วมือหรือว่าเอาไม้เจาะเอานะครับเนาะ ต้นนี้อาการของการปลูกตื้นนะครับเนาะนี่เฮ็ดให้มันล้มนะครับ ปลูกตื้นแล้วมันล้ม นะครับ แปลงนี้ก็ปลูกถี่กว่าแปลง กว่าแปลงแรกนะครับเนาะ ความ อ่า ถี่ความห่างมันก็ประมาณ ตัวนี้อยู่ประมาณ สิบ กว่าเซนนะครับ บ่ถึงยี่สิบนะครับเนาะ ก็คงบ่ได้วัดนะครับเนาะ บ่ได้วัด เพราะว่ากะเอาเลยนะครับ นี่ครับเบิ่งพี่น้อง ต้นมันไปถืก ไปถืกผ้ายางเนาะครับเนาะนี่ ต้นไปถืกผ้ายาง มันล้มไปถืกผ้ายาง เฮ็ดให้มันหันนะครับเนาะ นี่พี่น้อง ให้มันหันนะครับ นี่ มันหัน หั่นแล้วก็หักลงนะครับเนาะ หัก หัก หักจั่งซี้นะครับเนาะ เฮ็ดให้มันตายนะครับ เนื่องจาก อ่า มันร้อนผ้ายางเนาะครับเนาะ นะครับ ผ้ายางนี่เป็นร้อนแรงนะครับ บ่ว่าจะเอาทางดำขึ้นหรือว่าเอาทาง ทางขาวขึ้นนะครับ ก็ตายคือกันเนาะครับเนาะ เพราะว่าแดดคุมื้อนี้มันแรงกว่า กว่าแต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนก็บ่แรงปานใด ก่อนสิปลูกเราก็เบิ่ง เบิ่ง อ่า อันนี้นำครับ เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนนำนะครับเนาะ อยากให้ดีสุดก็คือ ปลูกใส่ อ่า ตอนฝนตกนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ